สวัสดีครับ องอาจธนบุรีนะครับ วันนี้พามาดูเหรียญหลวงปู่โต๊ะวัดประดู่ฉิมพีปี 18 เป็นเหรียญรูปไข่นะครับ รุ่นพัดยศนะครับ เหรียญนี้นะครับเป็นบล็อกมีดาวนะครับ รุ่นนี้นะครับจะมี2บล็อกมีดาวกับไม่มีดาวตรงนี้นะเนี่ยครับเขาเรียกบล็อกมีดาวนะครับ เหรียญนะครับ ตึงเรียบไม่มีผดไม่มีกากนะครับ ด้านหลังตึงเรียบไม่มีผดไม่มีกากเลยนะเนี่ยครับในเหรียญนะครับ ด้านหลังนะครับ ให้พี่ๆสังเกตรูห่วงเจาะนะ เขาจะเล็กนะครับ นี่ครับ และถ้าเราเห็นพระอยู่ในเลี่ยมพลาสติก หรือว่าเลี่ยมทองให้พี่มองตรงนี้ก่อนเลยเขาจะมีเนื้อเกินเป็นติ่งขึ้นมาเนี่ยครับ แล้วเวลาปั๊มนะครับจะเป็นหยักนะครับ ต้องเป็นหยักนะครับเนี่ยต้องเป็นหยักเห็นไหมครับจะเป็นหยักๆนะครับ แล้วตรงนี้จะมีเนื้อเกินขึ้นมาเป็นติ่งสองข้าง และขอบเนี่ยครับจะโดนฝนตะไบทุกเหรียญเห็นไหมครับเห็นไหมมีรอยฝนมองเห็นเลยนะ แล้วตรงนี้ครับจะมีรอยเนื้อเกินขึ้นมา เวลาก็ตัดนะครับ ตามขอบ อ้าวโอเคนะครับ เหรียญนะครับ สุดท้ายจบที่ตัวตัดนะครับ บล็อกมีดาวกับไม่มีดาวใช้ตัวตัดตัวเดียวกันเห็นไหมครับ ตรงนี้จะขาดเบ้า แล้วตรงนี้จะเป็นเส้นๆดูกันเลยนะครับ จำหน้าหลวงพ่อแม่นนะครับ นี่เห็นไหมครับ เนี่ยครับ ปั๊ม พื้นเป็นเส้นเลยนะครับ เป็นเส้นเลยนะครับ เนี่ยนี่ครับ ตรงนี้มีดาวนะนี่ครับ ดาวตรงฝ่ามือท่านโอเคนะครับ เนี่ยครับ ดูการปั๊มนะ โอเคครับ ด้านหลัง จำให้แม่นนะครับ เห็นไหมครับ ก็จะเป็นหยักเลยเนี่ยครับ นี่ชัดๆเลยนะ ถ้าอยู่ในเลี่ยมเราดูตรงนี้นะครับ นี่ดูติ่งตรงนี้นะครับ จะมีติ่งเกินขึ้นมาแล้วจะเป็นหยักๆนี่นะครับ แท้เลยนะครับ นี่ แล้วขอบนะครับเขาก็จะเก็บตะไบเห็นไหมครับ เก็บตะไบบางๆเขาตะไบเสร็จนะครับเขาก็ปั๊มตัดเห็นไหมครับ เนื้อเกินขึ้นมาเนี่ยแท้เลย นะครับนะ ดูในเลี่ยมก็ดูอย่างนี้นะครับ นี่เราจะดูง่ายนะครับ ตรงมุมนี้สองข้างนี้สำคัญมากๆนะครับ เหรียญสุดท้ายจบที่ตัวตัดเห็นไหมครับ นี่ มีตัวตัดเดียวนะครับ ทั้งสองบล็อกนี่นะครับ ตัดขาดเบ้าตรงนี้แล้วก็ฉีก โอเคนะครับ ฝากกดติดตามนะครับ ฝากเพจร้านพระเครื่ององอาจธนบุรีนะครับ จะมีไลฟ์สดแบ่งปันพระแท้นะครับ มีบัตรรับรองที่ร้านให้1ใบ ประกันพระแท้ให้ตลอดชีพนะครับ พระมาตรฐานสากลนิยมนะครับ สวัสดีครับ